สวัสดีครับ บริษัท A S P Controller System ครับผม วันนี้เราพามาแนะนำรีวิว เกี่ยวกับตู้ control นะครับ ควบคุมระบบอุณหภูมิและความชื้นนะครับผม ตัวนี้นะครับสามารถเอาไปใช้ได้ในหลายๆรูปแบบเลยนะครับ ที่ลูกค้าต้องการเอาไปใช้ เอาไปประยุกต์ใช้งานเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของการเอาไปควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในห้องนะครับ เอาไปคุมแอร์ก็ได้นะครับผม หรือจะเอาไปคุมพวกปั๊มพ่นหมอก หรือพัดลมดูดอากาศ หรือตัวฮีเตอร์อะไรพวกนี้เนี่ยสำหรับ ในห้องที่เราต้องการ เก็บสินค้าต่างๆนะครับผม หรือจะเป็นโรงเรือนนะครับ พวกเพาะชำต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยที่เราต้องการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอัตโนมัตินะครับผมเราสามารถจะทำการตรวจสอบอุณหภูมิในห้องตรงนั้นได้ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่และความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม คราวนี้เนี่ยตู้ที่เราเห็นตรงนี้เราออกแบบมาให้สำหรับลูกค้านะครับ ที่เอาไปใช้ในกรณีเอาไปคุมระบบแอร์นะครับผม ระบบแอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ที่อยู่ด้านข้างนะครับขวามือตัวนี้นะครับ เป็นแอร์สองตัวนะครับผม คุมอุณหภูมิและความชื้น และเป็นการสั่งงานให้แอร์เนี่ย นะผมทำงาน นะผมแต่เดี๋ยวเราจะแนะนำ ส่วนของตัวตู้ control อุณหภูมิและความชื้นต่างหากก่อนนะครับผม ก็คือตัวนี้เนี่ย นะครับ เราสามารถที่ทำการเซตค่าต่างๆได้ เช่น ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้อุณหภูมิของเราเนี่ยในห้องตรงนั้นเนี่ยห้ามเกินเท่าไหร่นะครับผม เช่นถ้าสมมุติว่าเราเอาไปคุมพัดลมนะครับผม หรือไปคุมแอร์ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอุณหภูมิมันเกินปุ๊บก็จะสั่งให้พัดลมทำงาน ดูดอากาศออก หรือทำการ เปิดแอร์ขึ้นมานะครับผม ประมาณนี้เพื่อเลี้ยงอุณหภูมิในห้องให้ได้ตาม ที่เรา set point เอาไว้นะครับผม ส่วนความชื้นก็เหมือนกันนะครับ ความชื้นตัวนี้เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปใช้ในการคุมในเรื่องของพัดลมดูดอากาศ หรือว่าจะเอาไปใช้ในฮีเตอร์ก็ได้นะผม ถ้าความชื้นสูงให้ฮีเตอร์ ทำงาน หรือ ในกรณีถ้าความชื้นต่ำ นะผม เราก็สามารถที่จะเอาไป ทำการควบคุมปั๊มพ่นหมอกในกรณีเราไปใช้กับโรงเรือนนะผม ตัวนี้เหมาะมากนะครับในเรื่องของการเอาไปใช้ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น ตัวนี้มีความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะอยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับผม เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ จะจับอุณหภูมิและความชื้น ตู้นี้เราสามารถเอาไปติดตั้งในห้องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรายึดตัวเซ็นเซอร์ไว้ตรงด้านข้างตรงนี้เนี่ย เราก็จับอุณหภูมิภายในห้องตรงนั้นได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการติดตั้งตู้เอาไว้ภายนอกห้องนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์วิ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งก็สามารถทำได้นะครับผม ตัวนี้เราก็จะมีเผื่อสายเอาไว้ด้านในตรงนี้นะครับ เผื่อสายไว้ให้ประมาณ สิบ เมตร หรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่ลูกค้าว่าหน้างานเป็นแบบไหนนะครับ แจ้งเราเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้เราจะเผื่อสายไว้ประมาณ สิบ เมตร เราสามารถที่จะทำการดึงสายนะครับ ตัวนี้เนี่ยขันตัวนี้แล้วก็ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ดึงสายออกไป เราสามารถย้ายตัวเซ็นเซอร์ไปติดที่อื่นก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยในเรื่องของ อ่าด้านหน้าตู้มีอะไรบ้างนะผมเบื้องต้นเลย ตู้นี้อย่างที่บอกไปตู้นี้เอาไปคุมแอร์นะครับผมลูกค้าไปคุมแอร์สองตัวให้ทำงานแบบ นะครับอุณหภูมิและความชื้นไปสั่งนะครับผมโดย ตัวนี้เนี่ยตามที่เราเห็นเลย เราก็จะเห็นว่าเรา อุณหภูมิที่มันขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับแล้วก็ความชื้นจะอยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการดู อุณหภูมินะครับก็จะเป็น temperature นะครับผมตัวนี้ตัวตัวนี้ก็จะเป็นความชื้นก็เป็น humidity นะครับผมตัวนี้ ตัว humidity ตัวนี้จะคุมในเรื่องของความชื้น นะครับผมแล้วก็ ใช้ในเรื่องของ การเอาไปสั่งพ่นหมอกก็ได้นะครับหรือเอาไปสั่งฮีตเตอร์นะครับถ้าความชื้นสูงเกินไปหรืออะไรพวกนี้นะครับผม สามารถใช้ฮีตเตอร์เนี่ยนะครับทำการ เป่าในเรื่องของ ความร้อนออกมานะเพื่อ ลดในเรื่องของความชื้นลงไปนะผมประมาณนี้ ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ในเรื่องของ auto และ manual ให้นะครับตัวนี้จะเป็นการเอาไปคุมแอร์ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองนะครับ สามารถ manual ได้นะครับ manual ให้เปิดแอร์นะครับด้วยระบบ manual ได้เปิดแอร์ได้เลยเหมือนเรากดสวิตช์ที่แอร์เปิดได้เลยนะครับเปิด แบบ manual นะครับผมส่วนถ้าเป็นการ สั่งงานด้วยระบบ auto เนี่ยเมื่อเราบิดมาที่ auto คำสั่ง auto ก็คือขึ้นอยู่กับตัวนี้นะผม คือถ้าอุณหภูมิสูงก็เป็นการวิ่งไปสั่งในตู้ของตัวแอร์ตัวนี้นะผมมันจะมีทิ้ง point เอาไว้นะครับความชื้นสูงอะไรพวกนี้ก็จะวิ่งเข้าไปสั่งตู้นี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวควบคู่กันกับตู้นี้โดยการลิงก์ระบบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับผมกลัวว่ามันจะยาวนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายในเรื่องของตัวนี้ก่อนนะครับเบื้องต้นเลย ประมาณนี้แล้วก็ด้านในนะผมด้านในก็จะมี การ wiring control ต่างๆนะครับผมตัวนี้ นะครับแล้วก็ มีเบรกเกอร์ main นะครับเบรกเกอร์ control แล้วก็ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดแปลงระบบไฟนะผมให้เป็นแรงดันต่ำเพื่อทำการลิงก์สายระบบตัวนี้ด้านล่างเนี่ยวิ่งไปอีกตู้หนึ่ง ซึ่งไปวิ่งไปสั่งให้ตู้นี้ทำงานนะครับผม ไฟเข้าเนี่ยก็จะเป็น Input นะครับผมสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยก็จะเข้าตรงด้านนี้เลยนะครับแล้วก็ Output Output เราเนี่ย จะมีออกไปก็คือชุดนี้นะครับก็จะเห็นว่าเขียนว่า Signal นะครับผม Signal Control ตัวนี้เนี่ยก็จะวิ่งไปที่ตู้อีกใบหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาตู้นี้ไปคุมพัดลมเลยแล้วก็ดึงสัญญาณจากตัวนี้เนี่ย contact จากตัวนี้เนี่ยออกไปใช้งานคุมพัดลมได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพัดลมใหญ่เนี่ยแนะนำให้มี อ่าเป็นตู้ control อีกใบหนึ่งซึ่งมี magnetic อะไรพวกนี้อยู่นะครับผมมันก็จะช่วยช่วยในเรื่องของการ อ่าขับ load ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเราก็ลิงก์สายในเรื่องของเซ็นเซอร์ไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับผมเซ็นเซอร์ก็จะมีตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน นะครับเราเข้าสายไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ แค่นี้เองในเรื่องของตัว control นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ จับอุณหภูมิและ สั่งคำสั่งออกไปอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะไม่มีชุด magnetic อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการแบบอยู่ในตู้เดียวกันเลยนะครับ มี magnetic อะไรพวกนี้เราไปคุมพัดลมอะไรพวกนี้ก็แจ้งเราเข้ามานะครับ เราก็จะดีไซน์อีกตู้หนึ่งอีกแบบหนึ่งเข้ามาก็คือมีชุด magnetic ไปคุมพัดลมคุมปั๊มคุมอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ตู้นี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ ตู้นี้เนี่ยอยู่ภายในห้อง control นะครับผม ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับก็จะเป็นชุด control พวก power magnetic ต่างๆ ก็จะอยู่ตัวนี้ครับ การเซต อุณหภูมินะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้กับโรงเรือนนะครับ โรงเรือนที่เราต้องการเอาไปคุมอุณหภูมิและความชื้น เราปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ หรือปลูก เพาะพันธุ์อะไรเอาไว้แล้วก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถเอาตัวนี้เนี่ยไปควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในโรงเรือนเราได้ หรือจะเป็น พวก ห้องฟักไข่ต่างๆนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะผมแล้วก็ ในเรื่องของ บ้านนกนางแอ่นต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับผม ตัวนี้เราสามารถ ควบคุม นะครับระบบพ่นหมอกต่างๆนะครับ หรือพัดลมระบายอากาศ หรือระบบฮีตเตอร์ได้นะครับผม เราออกแบบได้หมดนะครับผม ประมาณนี้ การเซตค่านะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเราต้องการ set point นะครับ เรากดเซตตัวนี้เข้าไปนะครับผม เราต้องการให้อุณหภูมิเนี่ยมันจะขึ้นมาเซตหนึ่งนะครับผม ก็คือเรากดตัวนี้ไป อุณหภูมิในห้องเราเนี่ย เราต้องการให้อุณหภูมิในห้องเราไม่เกินเท่าไหร่นะครับ เราสามารถปรับลงมาได้ ถ้าสมมติว่าอุณหภูมิของเราเนี่ย เราอยากให้อุณหภูมิของเราอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับ เราก็เซตไปแบบนี้ นะครับ พอเซตไปแบบนี้เสร็จปุ๊บก็กด แค่นั้นเองนะครับผม กด อ่า แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิน นะครับผม ยี่สิบห้า ไปแล้วเนี่ย มันจะมีเก็บของมันอยู่ประมาณ สอง องศานะครับ มันจะบวกไป สอง องศา ก็คือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตามที่เราเซตเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดการสวิง พอมันขึ้นไปถึง ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำการ สั่งเปิด พัดลมระบายอากาศให้เรา หรือสั่งเปิดแอร์ให้เรา นะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นความชื้นเนี่ยนะผมก็สามารถเซตค่าได้เหมือนกัน กดเซตค้างเอาไว้นะผม แล้วก็มาดูกัน ตัวนี้เนี่ยความชื้นในโรงเรือนของเรา หรือว่าในในห้องของเราเนี่ย เราไม่ต้องการให้มันเกินเท่าไหร่นะครับผม หรือ อ่าถ้าเกิดมันถึงค่าที่เรากำหนดเอาไว้แล้ว ให้มันไปสั่งอะไร ถ้าสมมติว่าความชื้นมันสูงปุ๊บ ถึง เจ็ดสิบ เมื่อไหร่ ให้มันไปสั่งฮีเตอร์ อะไรประมาณนี้ หรือความชื้นเกิดต่ำเกิน เจ็ดสิบ ไป ให้ไปเปิดปั๊มพ่นหมอก ตัวนี้สามารถเซตค่าได้หมดนะผม ว่าจะให้สั่งเปิดหรือสั่งปิด หรือเอาไปใช้ในกรณีการลดความร้อน หรือเพิ่มความชื้น หรือลดความชื้นเนี่ย ตัวนี้ ทำได้หมดเลยนะผม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ เอ่อ เดี๋ยวเราลอง เซตให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่าเซตหนึ่งนะครับ เราก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้นะครับความชื้นของเราเนี่ยอ่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้านะครับผม อ่าแบบนี้นะครับ เราก็สามารถกดค้างไว้ก็ได้นะครับผมให้ตัวเลขมันเปลี่ยนนะครับผม สมมติเราต้องการ เจ็ดสิบห้า ปุ๊บเราก็เซตไว้เลย คือทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเซตได้หมดเลยนะครับ เราขึ้นอยู่กับว่าความเหมาะสมในห้องของเราหรือสิ่งที่เราต้องการเอาไป control หรือไปควบคุมมันเอาไปดูแลมันเนี่ยนะครับ ก็แตกต่างกันออกไปนะครับพวกรังนกนางแอ่นนะบ้านนกอะไรพวกนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิกับความชื้นอีกรูปแบบหนึ่งหรือจะเอาไปคุมห้องโรงเรือนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้อะไรพวกนี้ก็จะเป็นความชื้นอีกรูปแบบหนึ่งเราสามารถเซตค่าได้หมดเลยนะผมในเรื่องของตัว control อุณหภูมิความชื้นนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะผมถ้าสนใจเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้ในเรื่องของตัวนี้นะครับเราออกแบบให้ได้หมดเลยนะครับในเรื่องของการเอาไปถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการแค่เอาไปดูค่าอุณหภูมิและความชื้นเฉยๆก็ใช้ตู้นี้ได้เลยนะครับแต่ต้องการว่าเอาไปสั่ง control ปั๊มน้ำพ่นหมอก control แอร์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็แจ้งเราเข้ามานะครับผมเราก็จะมีรูปแบบที่ใช้ในการ control แอร์ได้ด้วยนะครับหรือว่า control พัดลมหรือฮีเตอร์ต่างๆเนี่ยเราก็ออกแบบได้ตามนั้นเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมถัดจากคลิปนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นการลิงก์ระบบเข้ากับตัวชุดแอร์ตัวนี้ให้มาทำงานร่วมกันแล้วเดี๋ยวเรา test กันอีกทีหนึ่งโอเคครับก็สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ